รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต้อนนกเขาใหญ่นะครับการเลี้ยงนกเขาใหญ่รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้บังยาซีน จะมาเปิดตัวนะครับเปิดตัวนกต่อตัวไม่อีกตัวนะครับเอามาจากบ้านที่สะเดานะครับ เป็นนกบ้าร้อยนะครับตัวนี้ อ่าเป็นนกตัวเล็กนะครับเป็นนกตัวเล็กเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้คือเจ้ามดดำนะครับเจ้ามดดำผมตั้งชื่อให้ว่าเป็นเจ้ามดดำนะครับ อ่าเป็นนกป่าเดียวนะครับกับเจ้ามดงามเจ้ามดแดง นะครับ นี่นะครับมาเปิดตัว อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นนกต่อเอามาจากบ้านนกป่าร้อยนะครับ เอามาให้พี่น้องได้ชมนะครับเราติดตามผลงานนะครับเราติดตามผลงานของเจ้ามดดำนะครับว่า นั่นนะครับเสียงกันเสียงเล็กนะครับ ว่าจะ ความสามารถจะเหมือนจะหมดแดงหรือจะหมดน้ำไหมนะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับ เพิ่งเอามาตึง เมื่อวานนะครับเอามาตึงเมื่อวาน นะครับ อันนี้ต่อดินได้นะครับพี่น้องถ้าว่า ถ้าว่า ผู้ค้าต่อดินก็ได้นะครับพี่น้องครับ เดินคู่ดีนะครับตัวนี้นะครับ เดินช่วยนะครับพี่น้องครับเดินคู่ นะครับเสียงเหล็กจี๊ดนะครับ ครับก็ เราให้กำลังใจเจ้า มดดำด้วยนะครับพี่น้องครับ นะครับ เป็นนกซ่องกุกอ้อยนะครับพี่น้อง นี่ปีกแตกมะนามนะครับมีปีกแตกมะนาม นะครับดุดันนะครับพี่น้องครับดุดัน นกเตะดุดันมากนะครับ ตัวเล็กมากนะครับพี่น้องตัวเล็ก นะครับนี่ผม ซูมมาแก่ๆนะครับพี่น้อง จริงแล้วก็เป็นนกตัวเล็ก ผมเลย <laughs> ใส่กลง ฝ่าต่อบ้างนกก็จะว่านะครับพี่น้องครับ นกเตะห้างสั้นนะครับห้างสั้นนั่งเก็บห้างดี ครับพี่น้องครับฝาก เจ้ามดดำไว้ในอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม ช่องบังยาซินแล้วก็ยายแดนตายนะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ